สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนำมาเสนอกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งรัสเซียกับจีนนะครับมีการเปิดสงครามการค้ากัน ฟังแล้วอาจจะประหลาดใจนะครับแต่ท่านผู้ชมครับมันเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งมันก็เกิดก่อนที่ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับ อดีตที่ผ่านมาเขาก็เคยมีการไปเปิดศึกการค้ากับจีนโดยตรง นั่นก็คือการมาตั้งกำแพงภาษีการนำเข้าอย่างสูงลิบลิ่วครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ารัสเซียกับจีนนะครับกลับได้มีการมาเปิดศึกการค้ากันก่อนโดยเฉพาะรัสเซียมีการเปิดศึกก่อนเปิดศึกกับในฝั่งจีนมันก็เกิดขึ้นจากกรณีที่รัสเซียนั้นมีการขึ้นภาษีศุลกากรการนำเข้า สินค้าที่เกี่ยวข้องกับเฟอร์นิเจอร์ครับก็เป็นชิ้นส่วนประกอบของเฟอร์นิเจอร์บางส่วนที่บอกว่ามันต้องมีการใช้เรื่องของรางเลื่อนครับ รัสเซียเนี่ยได้มีการประกาศภาษีอัตราใหม่นะครับเกือบ 60% สำหรับชิ้นส่วนประกอบที่นำเข้าจากจีน มันก็เลยเกิดคำถามกันว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยนะครับเป็นเหมือนเพื่อน กอดคอกันเป็นกอดคอกันตายซี้ปึ๊กกันมากเหตุไฉนเลยครับถึงได้มีการเข้ามากระทำกันแบบนี้นะฮะไม่น่าจะมีการเข้ามากระทำกันเลย ตั้งแต่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงครับของปีนี้ศุลกากรของเมืองท่าวลาดิวอสต็อก ก็ตั้งอยู่ในเขตตะวันออกไกลของรัสเซียก็คือตั้งอยู่ในแถบของแปซิฟิกเนี่ยครับ ได้มีการจัดหมวดหมู่สินค้าการนำเข้าต่างๆทีนี้ก็มีการเข้าไปจัดหมวดหมู่หนึ่งก็คือ ชิ้นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่มันสามารถติดตั้งรางเลื่อนได้ครับ ชิ้นส่วนตรงนี้นะฮะทางฝั่งรัสเซียเนี่ยได้มีการจัดเก็บภาษีศุลกากรคือแต่เดิมนั้นเนี่ยจัดเก็บจากจีน 0% ก็ได้กลายมาเป็น 55% ชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็นำเข้ามาจากจีนก็ประมาณ 90% ส่วน 10% ที่เหลือก็มีการผลิตในประเทศครับทีนี้ผู้ค้าที่มาจากจีนแล้วก็ผู้ค้าที่เกิดขึ้นในรัสเซียครับ คือเมื่อก่อนนั้นนะครับก่อนที่อัตราภาษีเนี่ย มันยังคงที่อยู่ที่ 0% ผู้ค้าจากรัสเซียเนี่ยเขาก็มีการเข้าไปนำเข้าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็นำมาขายแต่เมื่ออัตราภาษีมันพุ่งสูงขึ้นแบบนี้นะฮะ มันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเจ๊งกันละนาวในแง่ของผู้ซื้ออย่างรัสเซียส่วนผู้ขายเนี่ยก็เหมือนกันถึงขนาดที่บ่งบอกว่าอัตราภาษีแบบนี้นะครับคงไม่ต้องยกตู้คอนเทนเนอร์ลงมาสู่แผ่นดินรัสเซียครับ อัตราภาษีของเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้นะครับมันก็มีอัตราเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ตู้คอนเทนเนอร์ครับ ถึงขนาดที่ผู้นำเข้าเนี่ยไม่ยอมจะยกตู้คอนเทนเนอร์ ลงเลยฮะ บางทีก็ต้องตีกลับไปยังจีนนะครับ เพราะว่าจ่ายค่าภาษีแบบนี้ คือโดยปกติแล้วครับการจัดเก็บอัตราภาษีเนี่ยรัสเซียเขาก็มองครับ หากว่าเป็นประเทศที่ไม่เป็นมิตรเนี่ยก็จะมีอัตราภาษีสูงถึง 60% แต่ถ้าหากว่าเป็นประเทศที่ดูแล้วว่าเป็นมิตรอย่างจีนนะครับ ก็จะจัดเก็บเพียงแค่ 10% เท่านั้น แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ารัสเซียครับซัดจีนซะเต็มข้อเลยฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ กระทรวงการต่างประเทศจีน ก็ยังไม่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆต่อเรื่องนี้ฮะท่านผู้ชม แต่ว่าในเรื่องนี้ครับนักวิเคราะห์เนี่ยก็ได้มีการประเมินไปว่า เรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าการค้าครับ มันไม่มีมิตรแท้ที่ถาวร หรือว่ามีศัตรูที่ถาวร มันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ล้วนๆครับ และณขณะนี้ครับหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบที่เกี่ยวข้องกับดุลการค้ารัสเซียได้เปรียบจีนมากกว่า คือจีนนั้นต้องพึ่งพาการนำเข้า จากรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของพลังงาน เช่นน้ำมัน หรือว่าก๊าซธรรมชาตินะครับ แต่ว่าในขณะที่รัสเซียครับก็มีการเข้าไปนำเข้าพวกเฟอร์นิเจอร์จากจีนเป็นจำนวนมาก แต่โดยภาพรวมแล้วครับจีนเนี่ยต้องเสียดุลการค้าให้แก่รัสเซีย ถึง 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การที่รัสเซียนั้นมีการมาตั้งกำแพงภาษีที่มันสูงลิบลิ่วแบบนี้นะฮะ พวกเขาเนี่ยต้องการจะหารายได้ครับเพื่อนำไปอุดหนุนสงครามหรือไม่ครับ เพราะว่าตลอดสงครามที่ผ่านมานี้ครับทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยต้องเบนหน้าหนีรัสเซีย ก็เลยทำให้จีนมองเห็นโอกาสนะครับ ก็เลยหาช่องตรงเนี้ย เข้าไปเสียบ โดยเฉพาะการค้าขายที่ตะวันตกนั้นเคยขายแก่รัสเซีย เมื่อตะวันตกไม่ค้าขายกับรัสเซียครับ จีนเนี่ยก็เลยนำสินค้าไปเสียบ รัสเซียก็เลยมองว่าภาษีที่เคยจัดเก็บจากตะวันตกเนี่ยนะฮะ จากที่เคยได้เนี่ยมันก็ได้น้อยลง หรือว่าไม่ได้เลยเป็นบางชาติ ก็เลยต้องไปหันจัดเก็บจากจีนแทน ซึ่งการจัดเก็บภาษีดังกล่าวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจัดเก็บสูงทุกตัวนะฮะเขาก็พิจารณาเป็นบางตัวที่มองว่าบางตัวเนี่ยก็มีการนำเข้าสูงสุด แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้อะไรเลยครับจากการนำเข้า ภาษี 0% เนี่ยเขาก็เลยต้องมีการตั้งกำแพงภาษีกับสินค้าบางตัวที่ดูแล้วว่าน่าจะนำเม็ดเงินเหล่านี้ไปอุดหนุนให้แก่ประเทศของเขาได้ครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของสงครามการค้าระหว่างจีนกับรัสเซีย นี่เป็นเพียงแค่ช็อตแรกนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องมีช็อตอื่นๆตามมาในเรื่องของตัวสินค้านะครับ อาจจะมีตัวสินค้าอื่นๆก็ได้